เอาไว้เอาไว้ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วยังไม่ทันพี่บอย ไม่ทันพี่บอยเนี่ย
ไปแล้วยามมื้อเช้า
ไป ไป
สาวน้อยไปเดินไปจูงกันจูงกันตา
เดี๋ยวนั่งลงดีๆก่อนนั่งลงดีๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไอ้ลูก
เออ
ไปไป
เออ เอาไปไหมขี้หักแม่เอาไปหั่นไหมเอาไปหั่น
ไม่อ้วกหรอก
อ้วก
แอะปุ้ยไม่ละ ไม่อ้วก หนูสบาย ไป
เอาใส่หมวกลูกใส่หมวก
สาวน้อย ใส่หมวกเดี๋ยวลูกเว้ยหมวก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 น้ำหมวก อึ๊บ ไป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 
ไปเอาเดิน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 รอตาดูแมงนั่นแมงแมง
เดินเดินเดิน โอ้แม่ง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 โอ้โหคุณคุณแม่มาคุณคุณ
นั่นนั่นนั่นแมงยังลูกเออนั่นนั่นนั่นโอ้ยกดกี่คำไปเบิ้งไปเบิ้งกดกี่คำเร็ว
คุณดีครับ ไปเบิ้งคุณจีครับไปเบิ้งคุณจีครับ
ไปเบิ้งไปเบิ้งมายายมายางยางมาว่ายางยาง
เอาเอาคุณถอดหมวกลูกหมวกยัง
เฮ้ยใส่หมวกใส่หมวก
พี่บอยก็ถอดหมวก
เอาหมวกไปใช้ล่ะลูก เฮ้ย
มาเบิ่งตาหมวก
เออพลอยพลอยไปเอาหมวกพลอย
พอพอยไปเอาหมวกมาไป
เออ พลอยไปเอาหมวกเอาหมวกขึ้นมา เอ๊พลอยนี่แม่ใส่ป่ะนี่
เอาใส่ใส่ใส่น้ำ
ใส่เด้ใส่บ่ใส่บ่ได้ลูกบ่ใส่กะ
บ่ใส่บ่ให้ไป
บ่ใส่นะใส่แน่ใส่แน่
บ่ใส่บ่ให้ไป
บ่ใส่บ่ให้ไปน้ำตาว่า
บ่ใส่บ่ให้ไป
บ่ให้ไปน้ำเร็วๆ
บ่ได้บ่ใส่บ่ให้ไป
ใส่แล้วลูกเร็วใส่ใส่เอาหนึ่งสองโอ้ว่าจิแลน
โอ้ตัวจองเต้น่
เอาหนึ งสองสาม
เอ๊ะว่างามเลยวะ เอาเอา
ใส่ลาดิเอาเอาเอาหนึ่งสองสามโอ้ย โอ้ยนี่แม่นี่แม่ เก่งแท้นี่แม่ เก่งทั้งสองเลยนี่แม่ เอ้ยเออ เอาหมวกทิ่มอีกแล้วเพื่อนนั่น
ใส่หมวกก่อน
ต้องเอาสายรัดพอ ใส่หมวกไม่ใส่ไม่ให้ไปนะใครไม่ใส่หมวกไม่ให้ไปนะ จ้าใส่หมวกก่อน
หมวกมันยังอยู่ ต้องอย่างนั้น
ฮะแดงกินหยังลูก ฮะฮะ
แดงหางเสีย
เออตาตาตาเออแดงกินหยังบูตาเออ
ครับครับครับ ใส่ใส่ แดงกินยังไง โอ้ยแดงกินนม
เออ ป้าแดงคือกินนม
อย่าไปหาแดงเยอะแดงกินนมเยอะ
เออกินจานม
มดมันจะกัดเอาใกล้มัน ใกล้มันเด้อ เฮ้ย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 หมดแล้วกลัวเด้อกลัวเด้อ กลัวเด้อกลัวเด้อ ไปหายามหมูซะเด้อว่าห้าง บ่เห็น
อืม
อันจานนะ
โอ้
เยี่ยมนะ แล้วปิดปีปิดปิดปีปิดปีปิดปีปิด
จ้าจ้า
ปีปิด
อืม <laughs> เออพลอยพลอยติลูก ไหนไหนใครมั่งลูกเรียกก่อนสิพ่อ พ่อ พ่อบอย แม่แอน ตาหลังตาเล่ ตา ยายแตน เออ <laughs> ยายแตน อื้อเพชร อื้อเพชรหมวก หมวกอันนี้หมวก มาใส่เร็ว ยายจะพาไป อุ้ยถ้าอุ้ยถ้าใครไม่ใส่ไม่ได้ ต้องใส่หมวกมา เพื่อนนะโอ้ผีหลอกก็มา เออ <laughs> เอ้ยหอมกัน เออป้าไป มันไงมันไง มันไงมาพี่ โอ้ยมันไงมันไงโอ้ยจะไปหาเหล่นฟ้องบัดนี้ บ่แมนบัดนี้บ่แมน มา เออมามามาโอ้ย <laughs> มามาน้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋าเห็นนกไหมลูกเห็นนกไหมนั่นนั่น นกเรียกเพชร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  มา หนูหนูเพชรดูนี่ลูกนี่ ยายเอารถมาให้นี่ นี่
เอา
บ่ใส่จากคนเนาะหมวกไหม แม่นตากับยายเห็นผู้ใส่ล่ะ
เฮ็ดเป็นเปลี่ยนได้เฮ็ด เฮ็ดเป็นเปลี่ยนเนี่ย
เอิ้น <laughs> ได้รถผู้ละคันแล้ว